ครับแฟนรายการครับวันนี้เราได้มา เจอบุคคลสำคัญ ของวงการมวยไทยแห่งยุคนะครับในปี สองห้าหกห้า เนี่ย เราเจอเสี่ยแขกนะครับซึ่งเป็นนายใหญ่ของค่ายเนี่ยฮะ ปรากฏว่าเสี่ยแขกนี่ไม่น่าเชื่อนะครับอายุเท่าผมเลยแต่ว่าทำอะไรมาเยอะมากเลยครับสวัสดีครับเสี่ยแขกครับ อ่า ผมดีใจที่ได้เจอเสี่ยแขกเป็นครั้งแรกตัวเป็นเลย
ครับ
ทำไม ทำไมเสี่ยแขกถึงได้สร้างค่ายมวย พี เค แสนชัยขึ้นมาครับ
คือเราเป็นนักมวยเก่า แล้วเราก็ชอบ
อืม
มวย มวยไทยเนี่ยมันทำให้ ให้เราแบบ ดีขึ้นอ่ะ
อืม
ร่างกายเราดีขึ้นแล้วก็ ทำให้เราประสบความสำเร็จ แล้วเราทำให้เราได้ส่งเสริม นักมวย ที่เขามีฐานะลำบากแบบนี้ทำให้เขามีฐานะดีขึ้น
ครับ อืม
ผมก็เป็นส่วนหนึ่งอ่ะทำให้เขาสามารถปลูกบ้าน
อืม
สามารถซื้อที่ดิน มีเงินเก็บซื้อรถได้ ผมก็มีส่วนหนึ่งในในนักมวยในค่ายพีเคเนี่ย
เป็น เป็นเป็นทูตทูตทูตมวยไทยเลยนะสำหรับสำหรับเสี่ยแขกในมุมมองของผมเนี่ย
ครับ ครับ
อย่างล่าสุดอย่างที่คุณแสนชัยไปสอนมวยทั่วอเมริกาเนาะ
ครับ
อย่างนั้นน่ะเอ่อเขา อย่างอย่างคุณแสนชัยกับเสี่ยแขกนี่มามาเจอกันได้ไง
ก็ เราเจอกันที่อยู่ที่ข้างนอก
สิบสามเหรียญเหรอ
พีเค ที่สิบสามเหรียญ
เออ
ครับตอนนั้นเขา เขาก็กำลังหาค่ายค่ายที่จะมาช่วยสนับสนุน
อืม
ผมก็เลยซื้อสิทธิ์เข้ามา
อ๋อ
ซื้อสิทธิ์เข้ามากับพี่ตาปตัก เราก็มาใช้เป็น พี เค คำว่า พี เค นี่ก็คือพี่แขก
พี่แขกอ่า
แสนชัยก็คือแสนชัย
ครับ
ครับ คำว่า พี เค แสนชัยก็มาจากตรงนี้
อืม
พี่แขกแล้วก็แสนชัยรวมกัน
แล้วมันแล้วมันเป็นค่าย ได้ได้กี่ปีละ
นี่ก็ได้ประมาณป่าปีได้ละ
ปัจจุบันนี้
ป่าปีได้
ทั่ว ดังไปทั่วโลกเลย
ครับ
ตอนนี้มี นักมวยต่างชาติมาซ้อมกับเสี่ยแขกกี่คน
วันหนึ่งก็ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบคนได้
ครับผม
ครับ
ชก
ก็ได้ได้ลูกชายเข้ามาช่วย
ชกมวยรวยได้
ครับ ก็ทำให้มีรายได้มีค่าใช้จ่ายของค่ายอ่ะ
อืม
นักมวยเทรนเนอร์ พวกนี้ก็จะได้มีโอกาสได้ไปเมืองนอกแบบเนี้ย
ผมชื่นชมเสี่ยแขกมากได้ดูแลครูเด็ดดวงเนาะยอดมวยนะ
เนี่ยนี่อาจารย์นี่ผมชอบแล้วแต่สมัยต่อยมวย
โอ้โห จริงป่ะ
ใช่
ขอบคุณมากที่ดูแลเขานะเออแต่เขาชำระชนะสำหรับศักดิ์นะ
ผมชอบผมชอบ ใช่ ผมผมเป็นมวย ผมเป็นเป็นเจ้าของค่ายที่ชอบมวยเตะขาต่อยหมัด อาจารย์ในดวงคือในหัวใจผม
อ๋อ
สมัยก่อนผมก็ตามดูแกประจำ
โอ้นี่คนเราคนยุคเดียวกันเนาะพวกดอกไม้ป่าสำราญศักดิ์ชาญชัย
ใช่ใช่ นั่นน่ะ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 ผมเป็นผมเป็นเทรนเนอร์ ที่ชอบมวยแบบนี้ แล้วผมก็พยายามทำมวยผมเนี่ย ให้เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดแต่มันก็ได้ทำได้น้อยอ่ะแล้วแต่เด็กแล้วแต่นักมวย
เออ แล้วแต่คนอีกอืม
แต่ใจผมเนี่ยผมชอบมากเตะขาต่อยหมัดเนี่ยมันสามารถเช็คบิลได้เลย
อืม ครับ
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอกรรมการชูมือ
ได้ได้อาจารย์สุเทพมาด้วยนะ
โอ้จ้าป่วยที่เก่งมาก
โอ้โห
เก่งเรื่องหมัดมาก
พระจันทร์ฉายคมขึ้นเยอะเลยนะ
ครับ
โอ้
ตะวันฉาย ตะวันฉายได้พัฒนาขึ้นมาเยอะพระจันทร์ฉายก็พัฒนาขึ้นมาเยอะ
ครับ ในฐานะที่เป็น ค่ายมวยเบอร์หนึ่งเมืองไทยเนี่ยตอนเนี้ย ครับ เสี่ยแขก ผมอยากเรียนถามเสี่ยแขกว่าในอนาคตมวยไทยของเรามันจะเป็นยังไงซึ่งที่ในต่างชาติเนี่ยโอ้โหคนยอมรับทั่วโลกเลยบาทรงบราซิลยุโรปแต่เมืองไทยมันทำไมมันเงียบจังเลยเสี่ยแขก
คือตอนเนี้ยมัน
เราจะเป็นยังไงต่อไป
มันก็อยู่ที่รัฐบาลนะ
ครับ
รัฐบาลก็ถ้าเขามาสนับสนุนค่ายมวยอ่ะเปิดเป็นแบบว่าให้ กีฬามวยไทยเนี่ยมันเข้าไปในหลักสูตรของกระทรวงการศึกษาเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้มวยไทยเนี่ย มันจะทำให้มวยไทยมองมันยิ่งใหญ่ มันมองมันยิ่งใหญ่คือตอนเนี้ยมวยไทยเนี่ย
อืม เมืองนอกมันยิ่งใหญ่มากนะ
มัน มันไม่ได้อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการไง
ครับ
ถ้าเราเข้าไปในอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเด็กทุกทุกโรงเรียน
ต้องเรียน
ต้องเรียนไม่ใช่ว่าเอากีฬา ของประเทศอื่นมา
อืมอืม
มาเข้าเข้าเป็นกีฬา ในในการเรียนแบบนี้มันมันผมว่ามันก็ มวยไทยมันก็จะไปไหนไม่ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้พี่สุรนันท์เวชชาชีวะ
ครับ
ก็จะมาเยี่ยมค่ายเสี่ยแขกอยากจะฝากอะไรถึงแกถึงท่าน
ครับ ก็ถ้า
เป็นนโยบายรัฐบาล
ถ้าท่านเป็นรัฐมนตรีก็ก็ฝากเรื่องนี้เรื่องมวยไทยให้ให้ให้เข้ากระทรวงการศึกษาธิการเนี่ยมันจะทำให้ มวยไทยเราเนี่ยทำให้เด็กทุกคนเนี่ย สามารถเรียนรู้แล้วป้องกันตัวได้ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย
เป็นอาชีพได้
ใช่แล้วมันก็ทำให้กีฬาเนี่ยมันทำให้ยาห่างยาเสพติดเพราะตอนนี้ยาบ้ายาอะไรทุกอย่างมันระบาดหมด
คือผมเห็นนักมวยเสี่ยแขกไปต่อยเมืองนอกสร้างชื่อเสียงนะ
ครับ
ผมยังเคยบอกพี่สุนันท์เลยพี่ วันข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ต้องมีรถจากสถานทูตมารับเลยนะ
ครับ
นะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทูตต้องมารับที่ประตูเลยเป็นแขกสำคัญของ
ใช่ ครับ
ของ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 สถานทูตไทยของประเทศนั้นๆเลย
ครับครับ ตอนนี้รายการวันเขาก็ทำอยู่เขา
อืม
เขาลงทุน แต่ปีหน้าเขาจะมาลงทุนที่สนามมวยลุมพินี
อืม
สามพันห้าร้อยล้านบาท
อืม
แล้วเขาจะเอานักมวยไทยทุกคนเนี่ยและนักมวยต่างชาติเนี่ยไปต่อยที่ลุมพินี
ครับวันนี้ก็ดีใจได้เจอเสี่ยแขกแบบ ใกล้ชิดนะเคยเห็นแต่ในในทีวี
ไปเห็นน้ำมอบทอง
เออมอบทองแล้วก็มีมีบทบาทบ้าง หลังๆก็ ดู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 เหมือนเป็นมาเฟียเจ้าพ่อนะออกทีวีแต่ตัวจริงไม่ใช่นะครับขอบคุณเสี่ยแขกมากนะครับนี่ครับ
ไม่ไม่ไม่ ครับครับ